อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า วันนี้เช้าวันพุธที่ 5 นะคะ พุธที่ 5 เมษายน 66 จ้า พาพี่น้องมารับชมหญ้าในเนาะค่ะ หญ้าใน หญ้าในหว่านท่อนพันธุ์หญ้าในไปเมื่อวันที่ 26 มีนาคม 66 นะคะ ได้ 10 วันแล้วนะคะ ความคืบหน้าก็คือขึ้นมาอย่างที่เห็นนะคะ ขึ้นอยู่ได้ค่ะพี่น้อง โอ้ย น้ำบ่ค่อยมีแฮงย่านบ่ขึ้นอยู่จ้า แต่เพิ่นก็ดูแลเรื่องน้ำอยู่นะคะ เพิ่นก็ดูแลเรื่องน้ำดีอยู่จ้า รดน้ำทุกวันนะคะ รดน้ำทุกวันค่ะ ช่วงนี้ก็ได้ลงทุนขุดลอกบ่อคลองใหม่แน่เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเตรียมว่าฝนตกนี่ค่ะ จะได้มีน้ำหดหญ้านะคะ จะได้มีน้ำหดหญ้า อันนี้คือหญ้าใน 10 มื้อเนาะค่ะพี่น้อง 10 มื้อ 10 มื้อ หญ้าใน 10 วันนะคะ ปลูกแบบปั่นแห้งแล้วค่ะ <laughs> นี่ ปลูกแบบปั่นแห้งเลย ปลูกปั่นแห้งสูบน้ำใส่นะคะ ใช้รถไถปั่นแล้วก็สูบน้ำใส่จ้า ปลูกไปเมื่อวันที่ 26 มีนา 66 จ้า หญ้าใน 10 วันค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอพอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะอัปเดตหญ้าในให้ชมเรื่อยๆ นะคะ ขอบคุณมากจ้า สวัสดีค่ะ